มาแล้วมาแล้ว มันมากันอีกแล้วมันมากันอีกแล้วนู่น ไอ้คันคันน่ะถือน่ะคือเป็ด เฮ้ยไปเล่น เมื่อไหร่กันเนี่ย
ไปตกปลาครับ
ฮะ
ตกปลา
ตกปลา ตกปลา
ครับ
ไหนพี่ถามหน่อย
ครับผม
แบบวัยรุ่นไงเอาเอาตังค์เนี่ยไปซื้อรอกซื้อคันวะ
ขอตังแม่ตังพ่อครับ
ทางแม่ครับ
แม่ตังพ่อครับ
สุดยอดว่ะแล้วถ้ามึงบอกเขาว่าเฮ้ยผมลงทุนซื้อรอกซื้อเบ็ดใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับ
แล้วไปตกปลาเนี่ยปลามาขาย
เอาไปไปกินครับ
แล้วปลาก็ตกไม่ได้
ครับผม
อยากได้เหยื่อป่ะ
อยากครับ
อยากเปล่า
อยากครับ
อยากครับ
เดี๋ยวพี่แจกมันเนี่ย
ครับ
ครับ
เอาปะ
เอาครับ
เดี๋ยวไอ้ทิว พี่เมย์ทำขายเนี่ย ทำแจก ฮะ
ครับ
เพื่อจะได้ปลาไปให้พ่อให้แม่บ้างดีครับเหยื่อไอ้ทิวครับ ฮะอ่ะ สีอะไรไอ้คนนี้ก่อนไอ้เสื้อฟ้าก่อนสีอะไร
เอาสี เอาสีเขียวครับ
สีเขียว
ครับ
สีเขียวอย่างงี้
ขอบคุณครับ
เอา ไอ้นู่นนะ สีอะไร
สีครับ
เทา เอา อันเนี้ย
แดงครับ
เฮ้ยมึงเอาไม่เหมือนกันเลยวะ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวไปแย่งกันนะอ่ะสีอะไรสีสีดำส่วนเว้ย
สีดำครับ
เออมันก็ต้องสีดำนั่นแหละเพราะมันเหลือสีเดียว นะก็ เอฟ ซี นะครับผมคอมเมนต์มาว่าไอทิวอยู่จังหวัดอะไรนะครับแจกฟรีนะครับนะไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเลยเลยนะครับเอาห้าคอมเมนต์แรก ห้ารางวัลนะครับห้าคอมเมนต์แรกนะเอาคือไอทิวเป็นหลักนะครับผมตอบมาว่าไอทิวอยู่จังหวัดอะไรนะครับแจกฟรีนะครับคนละเหยื่อคนละตัวนะครับผมคอมเมนต์มา อ้าวสวัสดีก่อน
สวัสดี
สวัสดีครับ
เฮ้ยแล้วขี่รถไอดีนะเว้ย
ครับ
เผื่อจะได้ปลาไปให้พ่อให้แม่มั่งเอ้ยไป